ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงใน Facebook นะคะเธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปจู่ๆมีหมาจรจัดอะค่ะวิ่งมาดักหน้ารถของเธอแล้วเธอก็เอ๊ะจะขออาหารหรือเปล่าก็เลยเทอาหารให้หมามันไม่กินนะคะ
ค่ะ
มันพยายามร้องงิ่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 ง
อืม
คือเรียกจะพาไปดูอะไรสักอย่างอะค่ะ
เออ
อาๆๆ
ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจตามหมาจรจัดตัวนี้เข้าไปในป่าสิ่งที่เจอคือสิ่งนี้ค่ะ
พาไปดูหน่อยสิ ไหนลูก ไหน โอ้เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ เห็นไหม อันนี้คือคานเลยนะคะไปลูกไปไปดูหน่อยสิไป ไป ตากฝนโถเอ้ยลูกไป ไปลูกไป โถดำ นี่ค่ะ นี่แม่หมาพามาหาคนช่วยนะคะ พามาหาคนช่วยลูกค่ะ โอ้ย6 ตัวค่ะ6 ตัว
โอ้เอ็นดูจังเลยอ่ะ
น่าสงสารนี่ฉันบอกแล้วไงว่า
เออ
เนี่ยนี่คือเป็นความรักนะแม่หมากับลูกหมาค่ะนี่จังหวะที่มันพาคุณผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยเดินเข้าไปในป่าพยายามที่จะให้คุณผู้หญิงเนี่ยไปช่วยลูกของมันเนี่ยนะคะ
ครับ
สรุปแล้วแม่หมา1ลูกหมา6ตัวค่ะ คุณผู้หญิงนำคลิปนี้มาโพสต์ลงใน Facebook พร้อมกับข้อความระบุว่าก่อนอื่นขอบ้านให้น้องๆด้วยหมาตัวนี้วิ่งมาดักหน้ารถมอเตอร์ไซค์เทอาหารให้ก็ไม่กินร้องงิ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 งแล้วเดินนำเข้าไปในป่าปรากฏว่าแม่หมาคลอดลูกในป่า6ตัวแม่หมาเป็นหมาที่ถูกนำมาทิ้งไว้ในซอยตั้งแต่ท้องอ่อนๆแม่หมาตัวนี้เชื่องมากทุกวันที่เอาอาหารให้มันก็จะวิ่งมา
หลายวันมาก
ตอบรับตลอดเป็นหมาแสนรู้และรู้คุณขนาดนี้หากมีใครเมตตารับอุปการะยินดีส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยพิกัด อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะขนาดเราเห็นเรายังอมยิ้มได้เลยนะ
ครับ
ชาวเน็ตเนี่ยต่างพาชื่นชมแล้วก็ขอบคุณคุณผู้หญิงเจ้าของคลิปนะคะที่มีเมตตาต่อหมาทั้ง7ชีวิตพร้อมกับแนะนำด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครรับไปเลี้ยงแล้วเนี่ยควรเอาแม่หมาเนี่ยไปทำหมันซะนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ามีคนติดต่อมารับเลี้ยงทั้ง7ตัวแล้วนะคะ
เนาะมันก็ตากแดดตากฝนอยู่นานเนาะ
อ๋อ